ผมเคยไปครั้งแรกที่อยู่ตรงไอ้เอกมัยนั่นก็จะประมาณไม่กี่ร้อยคน
ร้อยสองร้อย
สอง
ใช่ไหมแล้วมัน
ครับตอนนั้น
ร้อยอ่า
เติบโตมาจนถึงดาดฟ้าฟอร์จูน
ครับ
อันนั้นเป็นพลุแตกนะ <laughs> ที่แบบสี่
จนถึง อันนั้นอันนั้นอันนั้นถือ
ที่พี่ตุลไปไง
พัน
อันนั้นถือถือว่าเยอะที่สุดไหม
ใช่ พี่ตูนไปเล่นใช่ครับ
สี่พันเจ็ดร้อยคนครับวันนั้น
ใช่เกือบห้าพัน
ใช่ไหมถ้านับจำนวนหัวก็ถือว่าถือว่านั่น
ใช่
มหาศาลครับสำหรับเรานะ
ใช่ แต่ใน scene rap battle โอเคคนคนเปิดรับแต่ใน scene ของศิลปินฮิปฮอปจริงๆ
อืม ครับ ครับครับ
วันนั้นคนยืนกอดอกเยอะมาก แล้วไม่เข้าใจเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึครับ
มัน
ใช่ก็
มันยังใหม่ครับ
ยังใหม่อยู่
แต่ณตอนนี้คนเริ่มอินกับกับ
ในปีนั้น
scene ของศิลปินที่
โอ้กระโดด
ใช่
ทำเพลง
กันยับเลยครับตอนนี้ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ และอยากจะให้ฝากหน่อยว่ากิจกรรม Rap is Now เร็วๆนี้มีอะไรบ้างลองฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมหน่อย
จริงๆหลังนี้คือ Rap is Now ก็จะ ต้องบอกไว้เลยว่าเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้อาจจะยังไม่ได้ทำ rap battle ละแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากไปผลักดัน scene ของฮิปฮอปในด้านอื่นๆแล้วล่ะ
ในด้านที่ทำเพลงมากกว่า
ใช่ก็คือก็คืออยากอยากไปโฟกัสในการทำค่ายเพลงครับก็คือไปไอ้ค่ายยับนี่แหละ
อ๋อ ฮะ
ก็คือรู้สึกว่ามันมันกำลังเติบโตแล้วก็เราน่าจะทำอะไรสนุกกับมันได้ต่อไป